หาที่สุดไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น
พี่น้อง ตามสมควรและตามขั้นตอนที่ท่านได้มีอยู่ส่งเสียงดังๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับอาจารย์กนกวิศวกุลครับ ครับผม
ผมขอเวลาท่านนิดหนึ่งสำหรับที่จะ แสดงความจงรักภักดีในช่วงเวลาที่จำกัด ซึ่งท่านมาจากต่างอำเภอ ตั้งแต่ 800 700 เกือบ 800 ปี ราชวงศ์แรกๆของเราก็คือราชวงศ์ สิงหนวัติ มีกษัตริย์ครองอยู่ถึง และผมเชื่อมั่นว่าภาพแห่งความจงรักภักดีของหมู่พี่น้องประชาชน ชมรมคนรักในหลวง และก็ ประชาชนชาวเชียงราย จะต้องถูกเผยแพร่ออกไปทั่วประเทศ และก็ทั่วสากลโลกด้วยซ้ำไป แม้ว่าวันนี้เราจะเหนื่อยจะยาก เราต้องเสียสละเวลา เราต้องทิ้ง บ้านทิ้งช่อง เหมือนกับว่าเราต้องมาออกรบ แต่ว่าในสมัยนี้เราไม่ต้องจับดาบจับหอกจับปืนออกไปสู้รบ แต่เราจับเอาจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ไปสู้รบกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ไม่ปล่อยไม่ทิ้งไม่ขว้างเขาไม่ซ้ำเติมเขา เราเชื่อว่าในระยะเวลาไม่นานนี้ ลูกหลานเหล่านั้นจะต้องเข้าใจในสถานการณ์ในความเป็นจริง และจะกลับมาเป็นลูกที่ดีหลานที่ดีในครอบครัวของเรา
เรามีความคิดอีกอย่าง นี่ไงผมถึงบอกว่า โอ้ยผมอยากจะลงไปกราบแทบเท้าท่านเหลือเกิน ท่าน เป็นจิตใจที่สุดยอดและเปี่ยมล้นไปด้วยความจงรักภักดี
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ทั้งหมดแถวตรง
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไทยรักสามัคคีไทยที่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงมี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาวเล พลังประเทศชาติไทยต้องเป็นชัยชโย
ไทย ไท
คำประกาศของชาวเชียงรายปกป้องสถาบัน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ปวงข้าพระพุทธเจ้าชาวเชียงรายทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระปิยมหาราชแห่งนี้ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน ได้มีกลุ่มผู้ไม่หวังดี ได้กระทำการล่วงเกินจาบจ้วง ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงชนชาวไทย วันนี้ ชาวเชียงรายทุกหมู่เหล่า ขอน้อมแสดงพลัง ในการปกป้องรักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อันเป็นที่รักยิ่ง และขอให้สัญญาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ แห่งนี้ว่า ปวงข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดีเทิดทูน และจะรักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้เป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยสืบไป
เปล่งเสียงทรงพระเจริญ3 ครั้งทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ เอาละครับตอนนี้เราจะแปรขบวนนะฮะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลยนะครับป้ายของเราอยู่ด้านหน้าครับป้ายของเราอยู่ด้านหน้า
แสดงพลัง เพื่อแสดงออก ถึงความจงรักภักดีของชาวเชียงราย ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่างได้เดินทางจากลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 มาตามเส้นทาง ยังอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราชแห่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอสักการะ พญามังรายมหาราช และขอให้พระองค์ท่าน ได้เป็นประจักษ์พยานว่า ชาวเชียงรายจะปกป้อง เทิดทูน และจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นะครับส่งต่อไปทางด้านหลังเลยนะครับ เราจะร่วมร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีหนึ่งจบและก็ก่อนที่จะร้องเพลงนะครับกล่าวตามข้าพเจ้านะฮะ เดี๋ยวจะให้สัญญาณเนอะนะจุดไปฮะจุดไปส่งไปส่งไปต่อไปเลยฮะ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ผู้ใด จะละเมิดมิได้ ชูขึ้นครับเพลงขึ้นครับ โอลาพุทธเจ้า เอาละครับเทียนนะเราจะทยอยกันมาปักบูชาแด่
มีความเป็นห่วง จึงได้รวมตัวกัน เพื่อจะแสดงให้ ประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศเห็นว่า ชาวเชียงราย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นอย่างยิ่ง และจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต เพราะ เมืองเชียงรายเอง ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา จากบารมีของบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า ตลอดมา ได้ มีความสงบสุขร่มเย็น ด้วยรัชกาล ที่ 9 ท่านพระองค์ท่านได้พระเมตตาต่อชาวเชียงรายและประชาชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์มากมายมหาศาล สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในจิตใจของ พี่น้องชาวเชียงรายตลอดมา เราจึงคิดว่าในวันนี้ เราจะแสดงตัวให้เห็นว่า ทุกคน มีความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรามีความสงสาร เห็นใจต่อลูกหลานที่ก้าวพลาดก้าวผิด ในการที่ตกเป็นเครื่องมือ ของผู้ที่ยุแยงตะแคงรั่วทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราคิดว่าในจิตสำนึกของคนเชียงรายอย่างแท้จริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น เราจะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเราด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ขอบคุณครับ